สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สี่ นะครับก็มาเจอครูเมฆแล้วนะครับทีนี้ก็มาดูเรื่องของการออกแบบโปรแกรมนะครับนักเรียนก็เปิดหนังสือหน้ายี่สิบเจ็ดเนาะ นะครับเปิดหนังสือหน้ายี่สิบเจ็ดนะครับการออกแบบโปรแกรมมีอะไรบ้างเขาบอกว่าการออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหานะนะครับควรออกแบบให้ครอบคลุมทุกกรณีตามเงื่อนไขนะครับที่โจทย์กำหนดให้และอาจ นำขั้นตอนนี้ไปใช้ได้หลายๆอย่างได้หลายๆครั้ง ตามต้องการได้อีกด้วยนะครับทีนี้ก็มาดูในหน้ายี่สิบเจ็ดที่สิ่งที่หนูต้องรู้ก็คือมีทั้งหมดสี่หัวข้อหัวข้อแรกก็คือหนึ่ง การระบุปัญหานะครับสองการรวบรวมนะครับสาม การวางแผนแล้วก็สี่เรื่องของการแก้ปัญหานะครับทีนี้ก็มาดู อันนี้ครูสรุปง่ายๆนะครับให้ให้นักเรียนดูตามหนังสือเนาะ ให้หนูดูตามหนังสือกันนะครับ อ่ะทีนี้มาดูเขาบอกว่าขั้นเริ่มต้นนะครับเขาก็จะนำค่าของตัว A นะครับ นี่เห็นไหม A เป็นค่าแรก B เป็นค่าที่สองนะครับนำค่าตัวที่หนึ่งไปเก็บไว้ที่ตัว A นะครับก็นักเรียนเข้าใจไหมครับอันนี้เขาจะเรียกว่าลักษณะของตัวแปรเช่นเขาก็จะมีการนำค่าตัวแรกครับโยนเข้าไปเก็บในตัว A นะครับ แบบนี้นะ อันนี้คือการเป็นตัวแปรนะครับนำค่าที่สอง ไปเก็บไว้ในตัว B นะครับแบบนี้เนาะแล้วจากนั้นก็เอา A กับ B มารวมกันนะครับเอา A เอา A มาบวกกับ B นะครับมาบวกตัวนี้นะครับจากนั้น สองตัวนี้พอรวมกันแล้วปุ๊บก็ ผลลัพธ์ไปส่งที่ไว้ตัว C แล้วก็แสดงผลลัพธ์ที่ตัว C อันนี้จะเป็นแผนผังการทำงานเพราะฉะนั้น ขั้นตอนขั้นตอนที่เรานึกคิดในในลักษณะของการทำงานทางสมองมันจะเป็นแบบนี้นะครับมีตัว A มีตัว B เหมือนเวลาหนูกดเครื่องคิดเลขครับก็กดเลขหนึ่งเลขสองเนี่ยแล้วก็กดเครื่องหมายบวกเนี่ยกดเครื่องหมายบวกปั๊บ กด enter หรือว่ากดเครื่องหมายเท่ากับปั๊บมันจะกลายเป็นผลลัพธ์แบบนี้อันนี้คือวิธีการมองแบบง่ายๆนะครับ อ่ะทีนี้ อันนี้การทดสอบหนูทดสอบและประเมินผลก็มาตรวจสอบว่าสิ่งที่หนูคำนวณมันเป็นจริงไหมให้เราลองใส่สองดูนะครับให้เราลองใส่สองดูยกตัวอย่างนี่มีให้เพิ่มใส่สอง แล้วก็ใส่สาม จากนั้นทำไงครับ เอาสาม หรือว่าจะเอาสองมาบวกสาม สามบวกสองก็ได้นะครับเอามาบวกกันบวกกันเสร็จปั๊บมันก็จะโยนค่าไปที่ตัวแปรดูตัวหนึ่ง สมมติตัวนี้เป็นตัว A ตัวนี้เป็นตัว B ใช่ไหมเมื่อกี้เขาบอกว่าไงครับ นี่เมื่อกี้บอกว่าไง นำค่าแรกใส่ที่ตัว A นำค่าสองใส่ที่ตัว B ค่าที่หนึ่งที่ตัว A ค่าที่สองอยู่ที่ตัว B เพราะฉะนั้น ค่าหนึ่งตัว A นี่ A อันนี้เป็น B เพราะฉะนั้น A มาบวก B เสร็จจะเป็นผลลัพธ์ไปที่ตัว C อันนี้คือกระบวนการทำงานแบบง่ายๆ อันนี้คือการทดสอบแล้วก็ประเมินผล ทีนี้นักเรียนก็จะเห็นว่านะครับ จะเห็นได้ว่าผลลัพธ์ที่เป็น ห้า จากการออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหาวิธีนี้นะครับ จะได้เห็นว่ามีขั้นตอนการออกแบบที่สามารถ นำไปใช้กับตัวเลขต่างๆได้นะครับ แล้วก็ตัวเลขที่ ตัวเลขที่นำมานะครับ หรือข้อมูลที่มีการใส่เข้าไปนะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันอาจจะไม่ใช่เลขสองเลขสามก็ได้ มันเป็นเลขที่ เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ผลลัพธ์มันก็จะเปลี่ยนไปด้วย อันนี้คือลักษณะของโปรแกรมที่มีความยืดหยุ่นจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะทีนี้ต่อมา เขาบอกว่ากิจกรรมนี้จะให้นักเรียน อันนี้ต้องต้องใช้ ต้องต้องเล่นต้องเปิดโทรศัพท์มือถือ หรือไม่ก็ใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ก็ เข้าไปตามนี้เนาะ อ่ะคุณครูก็เข้าให้ดูนะครับ ให้ทุกคนเปิด Google ไว้ครับ เปิด Google ไว้นะครับ อ่ะเปิด Google ใช่ไหม เปิดยังครับ เปิดไปยัง เปิดไปยัง อ่ะพอเปิด Google เสร็จทำไงครับ ก็ให้ ให้ ให้ทำการ ให้ทำการ ใส่ เว็บไซต์นะครับ ใส่เว็บไซต์ตามในหนังสือเลยก็เป็นอะไรครับ อะไร h อ่ะ ที ที พี เห็นไหม เอช ที ที พี เอส นะครับ แล้วก็เป็นอะไรครับ colon slash ทับเครื่องหมายทับสองตัวนะครับ เห็นเห็นหน้ายี่สิบเก้าไหม หน้าที่ยี่สิบเก้า นะครับ หนังสือหน้าที่ยี่สิบเก้า นี่นะ ให้นักเรียนใส่ตามนี้นะครับ นักเรียนใส่ไปตามนี้ นี่นะครับ เปิดนักเรียนใส่ไปตามนี้ นะครับ นักเรียนใส่ข้อมูลตามนี้นะครับ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับ พอใส่เสร็จ นะครับ ใส่เสร็จก็มาดูต่อ พอใส่เสร็จก็ดูนะ ค่อยๆพิมพ์ .org นะครับ code .org มันมีอยู่แล้ว เข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ หนูจะพิมพ์ใน Google ก็ได้ หรือหนูจะพิมพ์ในช่องข้างบนก็ได้ที่เป็นช่อง address ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าช่อง address เห็นไหม ข้างบนหนูจะพิมพ์เป็น เอช ที ที พี นะครับ colon ใส่ s ด้วยนะครับ ใส่ s ด้วยนะครับ s colon colon อยู่ตรงซอโซ่ครับ อยู่ตรงซอโซ่นะ ซอโซ่วอแหวนนะครับ อ่ะแล้วก็ code org อ่ะ enter ครับ หน้าตาเว็บก็จะประมาณนี้นะครับหน้าตาเว็บก็จะประมาณนี้ นะครับมันมันจะคล้ายๆกับในหนังสือแต่มันจะมีบางส่วนที่มันเปลี่ยนไปนะครับนักเรียนก็มาคลิกในส่วนที่มันเป็นของนักเรียน เห็นไหมครับนักเรียน อ่ะครูคลิกตรงนักเรียน อ่ะคลิกตรงนักเรียนแล้วทีนี้นะครับ ยังไงต่อ พอคลิกตรงนักเรียนแล้วนะครับก็ ดูต่อเลยนะครับดูต่อเลยนะครับแป๊บหนึ่ง คลิกในส่วนนี้นะครับคลิกตรงที่มันเป็นรูปรูปตัวผึ้งนะครับหนูไปหาในในส่วนของโปรแกรมที่เป็นรูปตัวผึ้ง อ่ะให้หาก่อนนะครับเรียนรู้โปรแกรมนิดนึงนะครับลองเรียนรู้โปรแกรมนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครูแก้นิดนึงครับ ปรับโปรแกรมนิดนึงมันแสดงผลแล้วล้นนะครับ นะพอเข้ามานะครับ กลับไปที่โปรแกรมเหมือนเดิมนะครับกลับไปที่โปรแกรมเหมือนเดิม อ่าทีนี้ดูนะครับ อ่ะเข้าไปตรงไหนต่อก็ เข้าไป เข้าไปตรงนี่ คอร์สสองนะครับคลิกเข้าไปตรงคอร์สสองนะครับ เห็นไหมครับคอร์สสอง ให้เรียนมาทางคอร์สสองก่อนนะครับมาสร้างตัวละครในคอร์สสองก่อน ปึ๊บ อืมคลิกเข้ามาแล้ว นะครับก็ไปในหัวข้อที่อะไหรครับลำดับที่สิบเจ็ดใช่ไหม ลำดับที่สิบเจ็ดเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย play ใช่ไหม ลำดับที่สิบเจ็ดเนาะ Playlab นะครับการสร้างเรื่องนะครับไปที่ Playlab การสร้างเรื่องคลิกเข้าไปตรงหัวข้อที่ หนึ่งนะครับ ทันไหมทันไหม ใครไม่ทันนะครับ อ่ะ Playlab นะครับ ลองย้อนดูก่อนนะครับ ลองย้อนดูก่อนนะครับ อย่าลืมเข้าไปตรงนี้นะครับ นักเรียนเข้าไปตรงนี้ด้วยนะครับ คอร์สสองนะครับ เข้าไปที่คอร์สสองก่อนนะครับ พอคลิกรูปผึ้งตรงนี้ก่อนนะ คลิกรูปผึ้งเสร็จ แล้วก็ไปที่คอร์สสองนะครับ คอร์สสองหาให้ดี อ่านว่าคอร์สสองนะครับ พอมันอ่านว่าคอร์สสองเสร็จ ดูให้ดี ดูนะ คอร์สสอง แล้วก็ไปหน้านี้นะครับ เข้าไปตรง Play Play Lab นะครับ การสร้างตัวละครนะ Play Lab การสร้างตัวละคร ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ เราเข้าไปบทที่หนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้นะ อ่ะ เขาก็จะมา มาบอกมาอธิบายวิธีการนะครับ
So far, you've been making an animation or a story that does the exact same thing every time you run it.
นี่ครับ อ๋อ ครู ลืมปรับภาษาของใครที่ที่ เป็นภาษาอังกฤษ อะครับมีเขามีให้ปรับ ภาษาหน้าด้านหน้า
Now you can make an interactive game
โปรแกรมนะครับ ลองลอง ค่อยๆดูนะครับ
that you can actually play.
อ่ะ สมมติว่าจบแล้วเนอะ
There's some new blocks to try out. There's the one arrow.
กด กากบาทก็ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้เขาก็จะแนะนำนะครับ แนะนำเบื้องต้นนะครับ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้น ก็ดูดูจากหนังสือหน้า สามสิบเอ็ด ประกอบได้เลยนะครับ ดูจากหนังสือหน้า สามสิบเอ็ด นะครับ นักเรียนก็ลองลองลองทำตามในหนังสือดูนะครับ ลองทำตามในหนังสือดูนี่ อันนี้เขาจะบอกยินดีต้อนรับให้ลงทะเบียนนะครับ ให้ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบนะครับ อ่ะ ทีนี้เล่นยังไงครับ ก็เปิดหนังสือครับ หน้า สามสิบเอ็ด ลองดูครับ คุณครูก็ค่อยๆไปเนาะ ปึ๊บ อืม ทีนี้เขาทำอะไรครับ อ่า พอเปิดมาปั๊บ นี่โปรแกรมก็จะแสดงดังนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของที่เป็นพื้นที่ของชุดคำสั่งนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ชุดคำสั่ง จากนั้น มองเห็นไหมมองเห็นไหม อันนี้นะ พื้นที่ชุดคำสั่ง มันจะอยู่ทางนี้ครับ มันจะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่นำคำสั่งมาวางนะครับ เราก็ดูเรื่องของการวางบล็อกโค้ดนะครับ เขาจะวางแบบนี้นะครับ ทีเนี้ยเขาจะบอกว่าให้เขียนโปรแกรมให้ตัวละครมันสื่อสารโดยการคลิกเมาส์ลากบล็อกคำสั่งมาวางตรงพื้นที่การทำงาน อ้าวทำยังไง ย้อนกลับไปครับ ย้อนกลับไป ทำอย่างนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ครับ สวัสดี คุณสามารถทำให้สุนัขตัวนี้พูดว่าสวัสดีชาวโลก ทำยังไงเอ่ย ทำงี้ อ่ะ ครู คุณครูก๊อปปี้มาก่อนนะครับ เพื่อ เพื่อจะไม่ต้องไอ้นี่ ทำไงครับ ก็เอาบล็อกนะครับ คือมันมีบล็อกตรงนี้อยู่แล้วนะครับ มันมีบล็อกตรงนี้อยู่แล้วนะครับ นักเรียนก็นำบล็อกตรงนี้มาแปะวางทับซะปึ๊บ แล้วก็ใส่คำลงไป สวัสดีชาวโลกนะครับ แบบนี้ ทีนี้เวลาเราเริ่มเล่นนะครับ ก็กดอย่างนี้นะ กดเริ่มเล่นนะครับ เห็นไหมพอกดปุ๊บมันก็จะนี่เลยเรียกใช้งานทันทีสวัสดีชาวโลกแล้วก็มันก็จะผ่านปริศนาขั้นแรกนะครับนักเรียนลองเล่นไปเรื่อยๆครับ จากด่านที่หนึ่งลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับลองเล่นไปเรื่อยๆอันนี้คือ การสร้างตัวละครนักเรียนก็ลองทำดูนะครับอันนี้ครู แนะนำแล้วนักเรียนลองลองทำตามในแบบฝึกหัดเบื้องต้นดูนะครับอ่ะเราก็กดต่อไปใครจะเล่นต่อกดต่อไปนะครับแบบนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาใน ในด่านถัดไปเห็นไหมมันก็จะมีตัวละครสองตัวอ่ะอันนี้ครูไม่บอกนะครูให้ครูให้นักเรียนลองเรียนรู้เองนะครับทีนี้กลับมาที่ในหนังสือหน้าที่สามสิบสี่นะครับ หนังสือหน้าที่สามสิบสี่ตรงนี้นักเรียนลองเล่นเองนะครับลองเล่นเองเลยลองเข้าไปในตัวของ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี จริงๆคุณครูจะมีโปรเจกต์ให้ให้ให้นักเรียนลองทำเยอะกว่านี้นะครับ นักเรียนลองเรียนรู้ก่อนนะครับเบื้องต้นจะใช้โทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับอ่ะมาดู มาดูหนังสือหน้าสามสิบสี่ก่อนนะครับหนังสือหน้าสามสิบสี่เขาให้นักเรียนทำอะไรครับทำการวางแผนการออกแบบโปรแกรมการแก้ปัญหาตามขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับเช่นการเขียนโปรแกรมให้ตัวละครสองตัวสื่อสารระหว่างกันจากเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี เนี่ยนะ แล้วเขียนลงไปในช่องว่างนะครับการออกแบบโปรแกรมการแก้ปัญหาตรงนี้เขียนว่าอะไรครับเออว่าอะไรเอ่ย ว่าอะไรเอ่ยอ่ะโทษทีโทษทีครูลืม ลืมสวิงกลับมานะครับก็ มาดูในส่วนนี้นะครับหนังสือหน้าที่สามสิบสี่นะครับครูเปิดข้ามไปเลยนะครับในในส่วนตรงนี้เนาะ นักเรียนเปิดมาก่อนนะครับใครใครที่ลองเล่นลองเล่นไปหลายๆด้านก่อนนะครับลองเล่นตามหนังสือไปหลายๆด้านก่อนนะครับ ลองเล่นไปหลายด้านก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้คุณครูสอนแค่ในส่วนของที่เบื้องต้นให้นักเรียนลองลองเอาบล็อกมาวางนะครับมันเป็นการวางบล็อกนะครับวางบล็อกที่โปรแกรมเฉยๆ แล้วก็ ด่านต่อไปก็จะให้ไอตัวละครสองตัวเนี่ยนะครับมีมีแมวกับหมาเนี่ยเราก็มาคุยกันนะครับโดยที่นักเรียนก็วางบล็อกตามคำสั่งที่ในหนังสือเขา เขาได้ลองวางไว้นะครับนักเรียนลองทำตามนะครับ แล้วเราก็มาสรุปในส่วนนี้นะครับนี่หน้าสามสิบสี่นะครับ ลองดูนะครับลองดู เนาะลองดูก่อนนะครับลองเล่นดู อ่ะทีนี้ต่อนะครับ พอเล่นเล่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้อะไรบ้าง เขาก็จะให้นักเรียนนะครับ ตรงนี้ครับการออกแบบตรงนี้ออกแบบอะไรครับ เป็นการออกแบบอะไรครับหนูก็เขียนไปเลยครับตรงนี้คือโปรแกรมนะครับโปรแกรมที่ตัวละครสองตัวนะครับ สนทนากันนะครับหรือว่าสื่อสารระหว่างกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ ออกแบบโปรแกรมให้ตัวละครสองตัวนะครับสนทนานะครับระหว่างกัน นะครับแล้วก็ ระบุปัญหานะครับระบุปัญหาเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ก็คือระบุปัญหาก็คืออันนี้ครูไม่เขียนให้นะครับอันนี้นักเรียนฟังแล้วนักเรียนลองเขียนตามนะครับระบุปัญหาก็คือให้ตัวละครสองตัวนะครับเขาสนทนา สนทนากันนะครับ สนทนากันหรือว่าสื่อสารระหว่างกันนะครับอันนี้คือการระบุปัญหาส่วนการรวบรวมรวบรวมข้อมูลคืออะไรครับรวบรวมข้อมูลคือ ศึกษาการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับศึกษาการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นจากในหนังสือนะครับทีนี้ วางแผนการแก้ปัญหาครับวางแผนการแก้ปัญหาตรงนี้ครับยังไง ก็อาจจะเป็นการ ลากบล็อกคำสั่งนะครับลากบล็อกคำสั่งมาวาง เพื่อให้ตัวละครมันคุยกัน นะครับ ขั้นตอนที่สี่การแก้ปัญหาในส่วนนี้คืออะไรครับ เมื่อกี้ดูจากดูจาก ดูจากตัวโปรแกรมแล้วนะครับการแก้ปัญหาในส่วนนี้คืออะไรครับคือลงมือนะครับการแก้ปัญหาในส่วนนี้ครับคือลงมือปฏิบัติ ในส่วนที่ตัวเองวางแผนไว้นะครับคือหนูวางแผนว่า เมื่อหนูวางคำสั่งใช่ไหมพอหนูวางคำสั่งเสร็จถูกปะ หนูไว้หนูไปคลิกให้มันเล่นมันก็จะพูดเออมันก็จะพูดว่าสวัสดีชาวโลกหรือสวัสดีครับสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยยินดีที่รู้จักนะอะไรอย่างงี้นะครับต่อมา ขั้นตอนที่ห้าทดสอบและประเมินผลตรวจสอบประเมินผลคืออะไรครับก็คือเวลาหนูเขียนโค้ดเสร็จใช่ปะ หนูกด play ครับหนูกด play เล่นหรือว่าหนูทดสอบการทำงานนะครับถ้าตัวโปรแกรมมันถูกต้องตามที่โจทย์กำหนดไว้มันก็สามารถทำให้หนูผ่านไปยังภารกิจถัดไปนะครับอันนี้คือการทดสอบและประเมินผลนะครับต่อมาในส่วนนี้นะครับนักเรียนก็ลองลองดูเรื่องของการเปิดการเปิดเข้าสู่เว็บไซต์เป็นไงการใช้บล็อกต่างๆเป็นยังไงความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบเป็นยังไงนะครับความถูกต้องนะครับนักเรียนมีความถูกต้องไหมเวลาเขียนนะครับแล้วก็การนำเสนอผลงานนะครับเป็นยังไงมั่งนะครับในส่วนนี้ก็นักเรียนก็แค่เขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับให้ตัวละครมันวะลากบล็อกมาลากบล็อกมาแปะนะครับลากบล็อกมามาแปะเราให้มันคุยกันนะครับมันมีอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็นักเรียนนะครับในส่วน ในส่วนข้อที่สี่นะครับ แบบนะแบบนะ ในส่วนข้อที่สี่นะครับมีข้อที่สี่แล้วนะ นักเรียน เขียนประโยชน์ที่ได้จากการเรียนรู้เรื่องการออกแบบโปรแกรมการแก้ปัญหาหากประโยชน์มีอะไรบ้างครับก็อาจจะมีแบบว่า สามารถทำให้ อะไรครับสามารถทำให้ อะไรดีอะไรดี ช่วยในการออกแบบโปรแกรมได้ง่ายขึ้นนะครับ ช่วยในการออกแบบโปรแกรมได้ง่ายขึ้น หรือสามารถเปลี่ยนแปลงลำดับการทำงานให้ง่ายขึ้น อันนี้วิธีการแก้ปัญหาประโยชน์ของการเรียนรู้การออกแบบ การการออกแบบโปรแกรมการแก้ปัญหาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ หลังจากที่นักเรียนเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เรียนเสร็จในในส่วนนี้นะครับ นักเรียนก็มาทำแบบทดสอบนะครับ ท้ายท้ายบทนะครับทำแบบทดสอบท้ายบทนะครับ เดี๋ยวคุณครูเฉลยให้ในภายหลังนะครับ นักเรียนทำมาก่อนนะครับ นักเรียนทำมาปุ๊บทำมาเลยครับแต่ครูแจ้งคะแนนกลับไปให้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะตรวจจะตรวจให้แล้วแจ้งคะแนนกลับไปให้นะครับ ยังไม่เฉลยให้นะครับ ใครทำเสร็จก็สแกนส่งมาเลยนะครับทำเสร็จสแกนส่งมาเลยนะครับ แนะนำใครที่สามารถทำเป็นเป็นโน้ตนะครับ เป็นโน้ตหรือว่าในในไลน์เนาะในไลน์นะครับ ส่งข้อความมาเป็นโน้ตได้ครูจะสามารถคอมเมนต์เป็นรายบุคคลได้ ในถ้าถ้าถ้าสร้างโน้ตในโทรศัพท์มือถือในในไลน์อะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวดูโทรศัพท์แบบหนึ่งนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะครับอ่าสมมุติว่าของหนูเข้าในนี้ใช่ไหมเข้าในนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมมันก็จะอยู่ตรงหัวมุมเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เรามันก็จะมีให้ให้เขียนว่าโน้ตเห็นไหมครับ โน้ต ตรงนี้นะครับโน้ตนะครับ โน้ต มันจะคล้ายๆกับการสร้างอัลบั้มอะครับ หนูก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วหนูก็กดเครื่องหมายบวกเพิ่มมานะครับ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มมา จากนั้นมันก็จะสามารถครูจะสามารถคอมเมนต์ในในชิ้นงานของหนูได้เลยนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของการสร้างโน้ตในในกลุ่มไลน์นะครับ จะจะใช้เป็นอัลบั้มก็ได้แต่อัลบั้มจะเป็นเกี่ยวกับรูปภาพมากกว่า แต่ถ้าเป็นโน้ตมันจะสามารถสรุปสรุปในครูสามารถตรวจงานแล้วสรุปว่าชิ้นงานเนี้ยหนูมีปัญหาตรงไหนนะครับ ลองลองทำดูนะครับ ลองทำดูทวนนะ มาตรงสามขีดตรงนี้นะครับสามขีดเสร็จเข้าไปตรงนี้ครับ มันจะเขียนว่าโน้ตเห็นไหมเห็นไหมเขียนว่าโน้ตไหมข้างบนมันจะเป็นอัลบั้มนะเราไม่ยุ่งนะครับ เรายุ่งกับโน้ตแบบนี้นะครับเอาลองดูนะครับ ลองทำกันมานะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองลองทำการบ้านแล้วลองลองเขียนโปรแกรมเบื้องต้นเนาะจากจากเว็บนะครับหนูเรียนเรียนรู้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ เรียนรู้เพิ่มเติมได้เลย ใครสนุกก็ลองเล่นด่านอื่นดูนะครับ จากหนังสือนะครับ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดท้ายบทสิบข้อให้เรียบร้อยนะครับ ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ